เต้นเต้าเต้เต้าโดอ่ะน้เ้าไป้วนกันวนไปไปเต้าเตาบอสอ๋อไปแทนเขาพอดีเลยนะวนกัน สวยมา้วคมดยามนาแบบเอเชียแต่เป well> yeah ็นจีนมันดินใหญ่นะดูจากท่าฟองแล้วก็จีนมนดินใหญ่ตามเ้เอเปิดปดดหาด้วยโอ้โหใต ไปเ,ไปเล้วๆเรวเร็วเลเเล็วเวเร็วเ<ป> ออกไปทำท่านองออกไปเลี้ยงก้วอาไปเลี้ยงก้วบอเลยอยเดนีเดินยาวอ่าผู้ชมตบมือโอ้ื่วาหนัแีอ่ะตบมือให้กันนี้ด้วยถ่ายมือมาเอประธานขอประธาให้หน่อบค่ะรับอรับปอตั้งนับง่านตัานทำนี้ทำนี้ไม่่ไดีอไม่ไม่ ท่นอยูด้นนห้สิละฮะท่านไม่รับฟังรอดนะครับรอดูว่าใครได้อะไรไม่อยากไม่อยากเขาไม่เกี่ยวพันกันเหตุการณ์มาเซนเตอร์เปนเด็กได้เห็นทุกคนจเร่จะมาให้ใครสายคืย่บออกลูกไยากไ่อยากจู๊กแกขอกุญแจตอค่ะแจ็คตองแตองก่ง พี่เนพี่เนมาพี่เน้พี่เน้เดี๋ยวทีนี้แล้วกเเตรียมหนูมาดีแต่พร้อมไหมไ่พนแกะแล้วพี่อยู่แกะไปไปกินจอแอนนะจบแล้วปิดโปรแกรมหน่อยนะเขาอยู่ตรงนี้ เไออะไรยาวเขาตไม่ไมาไม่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 ไ่ไม่มม่ไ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 ิ้ไม่ไไม่ไมมไม่ตม่ไม้ไมไม่มไนมไ่ ล่นด้วยนี่ขาเล่นด้วยนะเล่นกับพี่ก็ได้นะลูกนี่เขาเล่นด้วยนะลูกยื้อตื่นมาอย่างนี้เขาปากนะลูกโป่งอ่ะเดี๋ยวเขาโปากอันนี้จัะไอ้เป็นแผลต่ออะไรแต่ชอบของพี่แงีเดียร์แต่ว่าพี่เกมแต่ว่าอันนี้ของไม่ต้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 อไม่ต้องไม่ต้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 อไม่ ทีไ่มาด้วยผู้หพี่แต่ว่ารวมพอดีว่าเมื่อก้มันเกี่ยบขโมยไปก็เลยจริงๆอ่ะอันนี้คุณที่กดตจตองนเพราะว่าเห็นตูจตอนไม่ค่อยร่วมผก็เลยแบบเอออันนี้เหมาะตูเจตอบ